สวัสดีครับคนดู วันนี้เราอยู่ในเกม Undertale Test Place Reborn ใช่คนดู หลังจากที่เราบ่นตั้งนาน มาเล่น Undertale ผมมาเล่นแล้ว นี่เกมที่เป็นแค่ Test Place ใน Roblox นะครับ และเป็นเกมที่ทำดีมาก ผมจะบอกนะครับคนดูเกมเนี่ย เกมที่ทำดีมาก ผมยอมรับในจุดๆนี้ของเขา วันนี้ผมได้เปิด stream ของคุณ อารินหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ ผมได้เปิด stream เข้ามาดู เพลงเกมนี้จะเกี่ยวกับการต่อสู้ล้วนๆซึ่งก็จะมีประมาณ2 world Undertale World ก็จะมี Asriel Sans แล้วก็ Frisk Glitchtale ก็จะมีคาร่า เกินไปไหม เราจะเริ่มจากใครก่อนดีครับ เอาตัวละครที่น้องๆชอบก่อนก็แล้วกันเอาแซนส์จาก Undertale ว้าวเป็นตัวผมทำไมผมไม่แต่งตัวเป็นแซนส์วะผมไม่มี Robux จำไว้อะ แซนจะมีไอ้นี่อะไรอะ dash โคตรเร็วอะ dash อมตะว่ะ อ่ะ skill แรกบน skill ที่สอง โอ้ skill ที่สาม อ๋อเป็นตำแหน่ง skill ที่สี่ เว้ย เฮ้ดีนะ dash แม่ง dash เรื่อยๆ <laughs> ต่อไป skill ที่สามเราลองไปแล้วใช่ไหมที่มันเป็นบูทโอเค skill ที่สี่ สีน้ำเงิน skill ที่ห้าว้าว <laughs> skill ที่หก โอ้ เวลวัดเดี๋ยวขออัดคลิปก่อนอัดคลิปก่อนอัดคลิปก่อน ไปคนดูมา เอามาแล้วเหรอ <laughs> ตีมหน้าเดี๋ยวเราไปเราจะมาลุยกันเลย โอ้เป็น มา เราครับจะลุยกันแล้วคนดูมา เราจะ Well what I am play มันยูทูบเบอร์ ไอ้ทำแบบนี้กับยูทูบเบอร์ไม่ลงหรอกเพื่อนแฮ่ ต่อไปนี่คือระบบของ Blaster Blaster ท่าแรก โอ้ท่าที่สอง โอ้ใหญ่ ผมว่า skill ที่สาม โอ้ สี่ <laughs> ผมว่า skill ที่สี่โหดนะลุย skill เนี่ย ว้าว เกินไป skill ที่ห้าเกินไป เทกิเหรอ skill อะไรวะ skill ที่หนึ่ง เทกิมันคือ skill อะแล้วเทกิ skill อะไร สงสัยยังไม่อัปเดตดี นี่ต่อไป skill ต่อยนี่ต่อยนะ teleport ชุบได้ lock on น่าจะเป็นท่านะ แล้วเราก็พร้อมจะสู้แล้วคุณมาลุยกับแซนส์กันเลยอันนี้เดี๋ยว ไปสู้กันเลยกูพร้อมแล้วไอ้มนุษย์เวร มากูมา attack 1 defense 1เอฟเฟกต์โอ้โหน่าจะมีหลบนะผมว่า แต่ว่าเราอย่าตายบ่อยเกินนะ แซนสองสามรอบนี้นะคุณโอ้ god Blaster dash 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 อมตะ dash อมตะ dash อมตะ Dude, no way. กิว God เจ็บ ลบครับค่ะไม่ได้อะไรเลย อ่าฮ่าฮ่ารับ skill ที่5ไป skill 4เท่จริง ฮ่าฮ่าฮ่า ไปโอ้ God dash master skill เทนนิกิไม่ blaster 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 skill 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 ฮะ ว้าว เจ็บ God เจ็บ God เจ็บโอ้ย เดี๋ยว มึงจะสู้ creeper ห้ามใช่แค่อเซเบอร์จิ อ้าวมันยิงเลย นี่ ไปกัน เอาไปกินกิวหนึ่ง มันจะดูดพลังอ่ะผมว่าเราต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆมันหน่อย skill 3 skill 1ทำไมมันโหลดช้าแล้ววะเกมแหลกวะ ว้า ตะลุยจัดการมัน เออ หลบได้กูตีนะหลบหลบหลบเออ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  ก่อนตีมันกูหลบหลบ อ่ะ ตาย โซกุ เหลือ170ผมว่าผมตาย ใช่กูตายสัตว์ มึงจะฆ่ากูแค่ไหนแต่มึงก็ฆ่ากูไม่ตายหรอกไอ้เด็กเหี้ย มึงหยุดพูดได้แล้วแซน <laughs> โอเคคอนดูเราพร้อมจะลุยหรือยัง ไปอย่างน้อยเราก็จบไปแล้วคนดูต่อไปเราจะมาเล่นไฟเจ้าเด็กน้อยหลงทางที่มีนามว่าฟิกซ์กัน โอ้หน้านี้โหลดหน้าโหลดสวย นี่ก็คือหน้าตาของไอเด็กเหี้ยที่กูคิดว่ากูไม่ใช่เด็กหรอก เลือด60มีแค่3 skill แรก เดี๋ยวเปิด shift lock แป๊บไม่ใช่อะไรอะ skill 2ไม่น่าจอของ skill 3คือ skill มันรีช้า ผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเก่งด้านฟันมากกว่า โอ้เดี๋ยววิ่งโคตรช้าเลยว่ะ เดี๋ยวต้องกดรัวๆ ฮึบ เดี๋ยวป๊าบ เดี๋ยว <laughs> ดูเลือด ดูเลือดดิ ผ่ามิติเกมมิ่ง ผมตายคนดู ตายตั้งแต่เริ่มเลย ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าผมตายแล้วผมก็ไม่อยากจะเชื่อด้วยว่ามันจะทำผมลงคอมาก ว่าทำไมกูขับ เอ้ากลายเป็นคาร่าเหรอ เฮ้ย เลยก็9 skill โอ้โหคุณดู ดูตาผม เดี๋ยว วัดดาบโอ้ทำไมกูกลายเป็นคา เปลี่ยนชื่อมาครับมาคาราเป็นคาร่าเลยป่ะ skill ที่1 skill ที่2ผ่ามิติ skill ที่3แห่งความเร็ว ต่อไป skill ที่4ว้าวโหดเหมือนกันนะเนี่ยเรา5ออกกายหน้าเป็นคาร่าของใส่ตีดัน Hello sup bro ฟันต่อเนื่องเหรอ เอาไปกินฉันเป็นคาร่าเว้ยฉันไม่มีวันตาย เออ ถ้าเข้าใกล้ โอ้โหย ลอง skill สุดท้ายกับไอ้นี่ดิ โอ้โหโคตรโหด อ้าว skill ที่หนึ่งโคตรเท่เลย skill ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับการสู้ที่สุด ตายไป ความเร็วนี่จะไม่มีวัน ผมจะลุยคนดู <laughs> ว่ามันเปิดโหมดเล็งโคตรโหดเลย เต็มเต็ม เออ ผมเล่น คาร่าผมว่าผมชอบเล่นคาร่าขึ้นแล้ว จับแดก เออ เออ อ้าตาย เออ เอ้ยจ้า ตาย เออโคตรเท่เลยค่ะโคตรชอบ เออ skill ฮะฟัน ฮุบฟัน กด skill หนึ่งใส่ dash อมตะ <coughs> ถือว่าตัวนี้ผมอนุญาตไปให้เล่นมากเลย Skill เออ โอเค คนดูนั้นเรา reset กันเถอะ เพราะผมไม่อยากเล่นในตัวนี้ก็ โหดมากเลยคนดู มันโกงมาก คนดูน่าจะเอาไปเล่นกันนะ ผมว่าน่าจะหนักพอตัวเลยนี่ มา ตัวต่อไปเลยคนดู Asriel Dreemurr มา ต้องเล่นให้ครบเนี่ย วู้เท่ว่ะ อย่างแรกตอนวิ่งดิ ว้าวยังเท่เลยคนดู ไปดูกันมันอย่างเท่เลยเขาชอบเลยอะ ดูควรไปเล่น ใช่ ผมแนะนำอันนี้ผมแนะนำผมไม่ได้บังคับ แนะนำครับ มา skill แรก ใช้ Buster อ๋อยิงที่ตัวละครมันจะเป็นการล็อกเป้า Chaos Saber ไป Shocking Beam เออ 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 อ่า มาตอนนี้ ผมแม่งโคตรโหดแล้ว ที่ skill ใส่ไอ้เนี่ย คนดูที่ skill ใส่มันจนมันเกือบตาย skill ที่3นะอ๋อ skill Shocking Beam ไปเออ เอาไปกิน โคตรเท่เลยคนดู Asriel Dreemurr เป็นตัวละครที่ผมโคตรชอบเลย อะไรอะ นี่ รับไปแดกดูดพลังรวมถึงดูดพลังชีวิตเองด้วยแดกจะตาย ตาย ฉันได้รู้สึกถึง domination ของนาย ไปกูไปร่วมร่างกับไอ้นี่วะ What the What domination is <laughs> What the ทำไมตัวเองมันแยกยืมน่ะนี่จะจบแล้วมา ผมหันมองเธอทุกรอบอะ คนดีวิญญาณขโมยร่าง skill ที่สองวิญญาณเร็วกว่าเดิม ผมว่า skill ที่สาม just oh god ฉันหยุดมันไม่ได้ ฉันหยุดมันไม่ได้ กูขอดูหน่อยมันยิง oh god please อย่าคุยกูชนะแล้ว เออ กลับไปล่างเลยโอ้โหหักคอมันอีกรอบ ยิง จอ เข้าฟัน Chaos Saber อีกรอบหนึ่ง Chaos Buster ถือว่าไอตัวโอเคคนดูหรือว่าไอตัวแอสเรลดีมาผมแนะนำให้เล่นอย่างแรงเลย โคตรโหด ไปตัวต่อไปกันเถอะรีบแบบ รีบตาย หยุดไอ้นี่ give up give you up เดี๋ยวช่องโดนลิขสิทธิ์สัตว์ not save save อยู่หมายความว่าไงวะเอสเรีย my favorite เฮ้เฮ้เฮ้ฉันเข้าใจแล้วฉันร้องมันเด็กเลยมันก็ตายไป หัวใจเป็นสายลุงอะคนดูคิดดู ฉันคิดว่า give you ไม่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 กูอย่ากูไม่เอา give you up ไปไกลๆคนดู เป็นตัวสุดท้ายแล้วของคริสเทลคาร่าคนดูครับนี่ก็คือตัวสุดท้ายของเราคาร่าในกิจเทล ผมไม่เคยดูกิจเทลนะแต่กูว่านี่น่าจะโกงใช้ได้เลย ไหนลองดูสิตัวนี้ skill ที่หนึ่ง โคตรเท่เลย เพลงมันว่ะ เพลงโคตรมันเลยคนดู ไป skill แรก มันคือแบบฟาดไป skill ที่สองยิ้มแล้วก็ฟันรัว skill ที่สาม มันระเบิด สี่ อ๋อฟันรัวๆแล้วพุ่ง skill ที่ห้ามันน่าจะฟันแรงขึ้น โอ้ย skill ต่อไป skill สุดท้ายโซ ฉันมีอะไรเล็กๆที่จะเซอร์ไพรส์นาย อ้าวยังมียานทั้ง6ดวง วัด ลองเซอร์ไว รวมพลังเป็น พลังแห่ง วัดเดี๋ยว โว้ โอ้ มีพลังของดวงวิญญาณนะ skill ของพวกเราก็ skill สีของไอ้พลังสีม่วง โหด สีเขียว มันเป็นการฮิวเลือดอะคนดู โอ้น้ำเงิน เออ เออ <laughs> เออลากมาได้ว่ะ โอ้ย skill อะไรวะเนี่ยสีส้ม skill สีเหลืองจัสติน จัสตินบีเบอร์ เออเออเออ นี่จัสตินบีเบอร์ ผมชอบ skill ผมว่าค่ะมันโอเคที่สุดแล้วสำหรับผมเนี่ย ทุบเออตาย ลากคอ ลอง skill ที่สองที่ถ้าผมอยู่ไกลๆมัน เออยิงยิงยิงอัดหน้าเลย เกมคอยดูถือว่าตัวละครในเกมนี้ประสบความสำเร็จยกเว้นแซนนะแซนก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับปานกลางส่วนพวกคาร่าแอสลิลอะไรพวกนี้ผมให้ระดับเต็มร้อยเลยแหละแซน 99% คนดูจำคำผมไว้เกมนี้ถ้าแซนมันโหดกว่านี้มันจะหนุกมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วย ใช่ ไม่ตัดต่อนะ คลิปนี้บ๊ายบาย มานี่เลย ก่อนไป ฉันมี ต้องซาเรื่องซีต้องซาสางกัน เออ บายครับคนดูเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยง่วงนอน